ก็สวัสดีครับตามชื่อคลิปเลยนะครับ ก็คือว่าเนี่ยเอ่ออันนี้เป็นห้องน้ำนะฮะที่เราไม่ได้ใช้งาน สักระยะแล้วเนี่ย แล้วเวลาที่น้ำเขาซึมออกมาเนี่ย มันจะมีคราบที่มันอยู่ขอบๆนะครับ ซึ่งขัดยังไงมันก็ขัดไม่ออกเนี่ย เวลาที่มีอันนี้ก็เหมือนกับเป็นสกอตไบรท์อะไรพวกนี้คือขัดไปเถอะ เห็นไหมไอ้ขอบเหลืองๆอะ มันไม่ออก ทีเนี้ยก็เลยเห็นในกลุ่มอะ ในกลุ่มที่เขา รีวิวของก็บอกว่า ไอ้ตัวเนี้ยนี่ นี่ไอ้ตัวเนี้ยมัน work มากเลยนะ ก็สั่งมานะครับ เดี๋ยวจะมาลองดูว่า มันขัดออก ได้ไหมเนี่ยคราบที่มันเป็นแบบ เหลืองๆแบบเนี้ย เห็นไหม โอเค มาลองดูไปพร้อมๆกันเลย เดี๋ยวจะเอาริมๆก่อน คือด้วยความที่มันเป็นเหมือนกับ อิฐมวลเบาอ่ะ เราก็ไม่กล้าขัดแรงเพราะว่า เหมือนมันจะทำให้สุขภัณฑ์ มีปัญหาหรือเปล่านะ ลองค่อยๆดูก่อน ไม่รู้มันจะขูดให้เป็นรอยไหม เดี๋ยววันนี้ลองให้ดูเนี่ย เฮ้ยโอเคว่ะ <laughs> คือขัดยังไงให้ตายยังไงมันก็ไม่ออกอะก่อนหน้านี้ แต่ตัวเนี้ยออก เออเฮ้ยใช้ได้นะ ไม่ออกง่ายอยู่นะเนี่ย คราบไม่ได้ไม่ได้แบบคราบออกง่ายเลยนะ บอกเลยอะ คือคือขัดมานานมากแล้วก็ไม่ออกจนต้องแบบลองสั่งดู เฮ้ย เป็นเล่นไปนะ นั่นน่ะริมๆนะออกนะ ส่วนเนี่ยมันฝั่งมันเป็นเหลืองๆเงี้ย มันไม่ออกไอตัวนี้มันขัดไงไม่ออกอ่ะเดี๋ยวลองขัดธรรมดาให้ดูก่อน เดี๋ยวหาว่าอันนี้มันทำไมไม่ยอมมาขัดกันเนี่ยขัดแล้วมันไม่ออก มันจะเป็นเหมือนคราบแดงๆอ่ะ เนี่ย ริมๆอ่ะ เฮ้ยตัวนี้ใช้ได้ว่ะ อืม เดี๋ยวต้องมาดูอีกทีว่ามันแบบทำให้สุขภัณฑ์มีรอยป่ะอันนี้เดี๋ยวเดินน้ำทิ้งไปก่อน เฮ้ยใช้ได้เลยขาวจั๊วะ อ๋อ เออ เนี่ย มันจะเห็นขอบขอบเหลืองๆเนี่ยมันขัดไงก็ขัดไม่ออกอะนะ ใช้ได้ใช้ได้ แล้วก็เอ่อ ตัวสุขภัณฑ์ไม่ได้เป็นรอยนะ เหมือนกับว่าตัวนี้มัน มันไม่ได้แบบ แข็งแรงโหดร้ายอะไรขนาดนั้นน่ะ เออ โอเคสรุปว่า work นะครับเนี่ย ใครที่มีรอยแบบว่าเหมือนกับว่าเป็นรอยน้ำที่เหมือนกับว่าแช่ไว้นานเนี่ย ก็ตัวเนี้ยขัดห้องน้ำได้นะครับผม โอเค ตามไปตำกันได้ บ๊ายบาย